อันนี้นะครับเราต้องเตรียมไว้นะครับ เชือกกับท่อไฟฟ้าท่ออะไรก็ได้นะครับแล้วก็ทำ ปมไว้นะครับนี่ครับ ต้องเตรียมไว้นะครับสำหรับนักเลี้ยงนกนะครับ วันดีคืนดีท่านอาจจะมีแขกมาเยือนนะครับนี่ครับทำห่วงทำปมเงื่อนไว้นะฮะง่ายๆนะครับ เงื่อนเดี๋ยวผูกให้ดูใหม่ก็ได้นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ โค้งมานี่นะครับ แล้วก็ทำห่วงไว้แค่นี้เองนะครับ ครับเวลาดึง มันก็จะลูดเข้ารัดนะฮะแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆไม่ซับซ้อนฮะ มันเข้ามาจนได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปจัดการกับมันกันละโอ้เชือกยาวมากเลย ตัดหน่อยดีกว่า เชือกยาวมากเลยตัดหน่อยตัดหน่อย ตัดแล้วก็ผูกไว้หน่อยเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดอ้าวพา ตัดคลิปสักคลิปหนึ่งก่อนครับเข้าไปจนได้นะครับมันก็น่าจะเข้าทางช่องแถบนี้แหละเพราะว่ามันโบโบหลวมๆเนี่ย เข้าได้สบาย ดีปิดไว้เผื่อมีนกกลับมาจะได้เปิดให้เข้าได้ แต่ก็ปรากฏว่ากลายเป็นงูซะนี่เอาละครับ มันกินลูกนกไป1ตัวลูกนกอายุ10 กว่าวัน ตัวไม่ใหญ่มากครับลูกนก10 กว่าวันแล้วก็ตัวมันก็ราวๆครึ่งข้อมือได้มั้ง นี่ครับมันเข้าไปอยู่ในนี้ครับ โอ้ my god แต่ว่ามันไม่ใหญ่ก็ สบประมาทมันเกินไปนะนั่นนั่นนั่นเห็นไหมนั่นนั่น เราเตรียมบ่วงไว้ แล้วก็เตรียมคล้องคอมันนะ Come on รู้สึกว่าเชือกมันจะใหญ่ไปว่ะเฮ้ยมัน control ทิศทางยากไปหน่อย เชือกมันใหญ่เกิน เฮ้ยงูมันก็รู้ด้วยนะว่า เราเป้าหมายของเราคือหัวมัน มันก็พยายามซ่อนนะ หลบซ่อน เอาไปเอาเข้าแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับรัดเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับตัวกล่องเลยนะ เราต้องดึงไว้ครับเดี๋ยวหลุดนะฮะต้องดึงไว้ก่อนให้มันรัดไป มึงอยากรัดสายไฟก็รัดไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องออก ซาถอยออกมา อ้าวนกมาโฉบอะไรแถวนี้ เดี๋ยวก็โดนแดกไปอีกตัว มันกินลูกนกไปลูกนก10 กว่าวันอยู่ในจานไข่นะครับกินออกไป เนี่ยครับเราต้องมีไอ้พวกท่อสายไฟอย่างเงี้ยมีประโยชน์มากนะครับควรมีติดกรงไว้นะครับสำหรับนักเลี้ยงนกนะครับแล้วก็เชือก เผื่อเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เราจะได้มีตัวช่วยในการจัดการกับมันนะครับ นี่มันกินลูกนกไปฮะตัวป่องอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเอาไปปล่อย ในที่ที่เหมาะสมต่อไปนะครับ
เอออย่ามาอยู่ใกล้กู
<laughs> เอาไปปล่อยในที่ที่เหมาะสมต่อไป หรือว่าใครเขาชอบพวกแนวสไตล์ exotic ก็เดี๋ยวเราจะให้เขาไปนะฮะ ไอเหลือมนะไอเหลือม
อย่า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 
โอ้โหเฮ้ยจำไม่ได้ว่าเฮ้ยใครหายไปตัววะ มีหายไปตัวนึงอ่ะ
แล้วลูกนกก็หายไปด้วย
ลูกนกก็หายไปด้วยตัวหนึ่ง
ก็สองตัวถ้างั้นอะ
น่าจะ2 ตัวไหวฮะเอ้ยแม่งตัวใหญ่มันไม่ใช่ลูกนกก็ละใหญ่ขนาดเนี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ใหญ่มากใหญ่มาก
ลูกนกมันแค่กำปั้นนี่มันยาวกว่ากำปั้นอีกอ่ะโอ้ยตายละ นี่มันกินใครไปวะ ใครวะ โอ้ยนึกไม่ออกอ่ะตอนนี้ มันกินใครไปอ่ะเดี๋ยว ไอ้ขาวอยู่ไอ้ขาวตาเจ็บอยู่ เดี๋ยวต้องไปไล่ดูพอก่อนนี่มันไม่ใช่กินไปตัวเดียวนะฮะ ดูความใหญ่ตรงนี้น่าจะ2 ตัว น่าจะนกใหญ่แน่นอนแล้วล่ะว่าต้องมีนกใหญ่1 ตัวแล้วก็ไอ้ลูกนกอายุ10 กว่าวัน ในจานไข่ตัวหนึ่งหายไปน่าจะ2 ตัวนะฮะ แต่ก็ ช่างมันเถอะมันตายแล้วเราไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ย ก็ต้องเลยตามเลยฮะ ถ่ายรูปไว้หน่อยถ่ายภาพนิ่งไว้หน่อยเพราะว่า มันก็ทำหน้าที่ของมันตามธรรมชาติ เราก็หาวิธีการป้องกัน กรงเราต่อไปฮะเพราะว่าเราจะไม่ฆ่ามัน มันก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะฮะมีสิทธิ์อยู่กับ ร่วมกับเราในโลกนี้แหละฮะมีสิทธิ์เท่ากันฮะ Come on ภาพนิ่งหน่อย ตอนนี้ก็เดี๋ยวหากระสอบมาใส่ แล้วก็เอาไปจัดส่งในที่ที่เหมาะสมต่อไป
อย่าไปใกล้ไปจับไปเจ็บอะไรมันเห็นไหม
อยากจะล็อก
มันน่ากลัวนะ แล้วจะกระสอบไหนอีกอะ
มาจะให้จับมาให้เขาจับให้มา
ไม่ต้องไม่ต้อง
ถ่ายได้ปะ
อยากได้ท่าตอนฉกอ่ะ แต่ไม่ ตัวยาวประมาณเมตรกว่าๆ